สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 49 แรงมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม ยางสวยทั้ง 4 เส้นครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม จดทะเบียนปี 58 ครับผม พร้อมใช้งานเลย รถแห้งๆครับ เก็บรั่วซึมเรียบร้อยครับผม อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังครับ ผานหลังเป็นผาน6ใบ24 CMT ครับผม โครงสวยใบเต็มครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม หางหลังไม่กระตุกครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม คันนี้อุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทครับ 315,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยที่หน้าร้านครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ